กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพามารีวิว รถคันหนึ่งนะครับรถ สัญชาติอังกฤษนะครับ Triumph Street Triple RX 675 นะครับปี 2016 นะครับเดี๋ยวจะมาไล่ของแต่งนะแล้วก็จะสตาร์ทให้ฟังเสียงท่อนะครับเดี๋ยวมาไล่ของแต่งจากด้านหน้าไปเลยนะครับ เริ่มจากข้างหน้านะครับ ก็จะมีนะครับ ด้านล่างก่อนเลย นะครับ กันล้มหน้านะครับแต่งของ ศูนย์นะครับ Triumph นะข้างในไฟนะครับเปลี่ยนมาเป็น LED เรียบร้อยนะครับ กาดหม้อน้ำของ Evotech นะครับ หม้อน้ำ Evotech ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ แล้วก็ กันล้มของ Rizoma นะครับแล้วก็ กันแข็งเครื่องนะครับ Rizoma ครอบเครื่องนะครับเบิกศูนย์นะครับตัวนี้ แล้วก็มี ท่อเต็ง slip-on นะครับของ TaylorMade นะครับ เอา กระปุกน้ำมันนะครับปั๊มล่างของ Rizoma นะครับ มาที่ กันล้มหลังนะครับ Rizoma นะแล้วก็น็อต Spoon นะครับของ Rizoma ยางเป็น Pirelli สายฟ้านะครับ Corsa นะครับ ดอกยังเหลือเต็มนะครับ แล้วก็ท้ายสั้นของ Evotech นะครับตัวนี้ เป็นท้ายสั้นของ Evotech นะครับมีไฟให้เรียบร้อย ไฟท้ายก็เต็งนะครับ ครอบ ตูดมดเป็นของศูนย์นะครับเบิกศูนย์ แล้วก็ตัวตั้งโซ่ของ Triumph นะครับ แล้วตัวนี้มี fix shifter มาให้ด้วยนะครับ shifter มาให้ด้วย มาด้านบน นะครับ มีกัน รอยถังของ Triumph นะครับแล้วก็เป็น กันรอยฝาถังน้ำมัน pure carbon มีปลายแฮนด์ของนะครับ Rizoma นะครับ แล้วก็มีปลอกแฮนด์ Rizoma นะครับทั้งซ้ายและขวา ก้านคลัตช์ของ Rizoma แล้วก็ก้านเบรก Rizoma นะครับกระปุกน้ำมันด้านบนนะครับ ก็ Rizoma เหมือนกันนะครับแฮนด์ Rizoma นะครับส่วนมากจะเป็นของแต่ง Rizoma ล้วนๆนะครับรถสภาพยังสวยนะครับเดี๋ยวให้ดูรอบคัน
ได้หนาวกันไหม
ไม่ได้ นะครับดูรถรอบคันนะครับเดี๋ยว
หนาวมันนี่
นะครับรถยังสภาพสวยไร้ร่องรอยมากครับ เดี๋ยวจะให้ฟังนะครับ เสียงเครื่องนะครับ แล้วก็ จะเบิ้ลให้ฟังนะครับรอบ เครื่องนะครับในระดับที่สามารถรับได้ <laughs> สตาร์ทยังไงล่ะทีนี้ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยววางกล้องแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมต้องกำคลัตช์สตาร์ทนะครับ ครับดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ รถวิ่ง 17,000 กิโลนะครับ ออกมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวรอบเดินนิ่งมากนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นท่อเทเลอร์นะครับ ตัวนี้ราคา 40,000 กว่าบาท ถ้าฟังเสียงท่อนะครับ เครื่องยังแน่นครับ ดูแลอย่างดีครับเจ้าของ เดี๋ยวผมจะเบิ้ลนะให้ฟังนะครับ ครับรถคันนี้ก็ได้ลงขายนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ใต้โพสต์นะครับ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ใต้โพสต์นะครับสำหรับคลิปรีวิวก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ